สุดนะคะว่าเธอจะไปถึงไหนภาพเมื่อสักครู่นี้ที่สุวรรณภูมิณวันนั้นมีคนไปส่งเธอเยอะมากนะคะเป็นอีกหนึ่งนางงามที่มีแฟนคลับเยอะจริงๆค่ะและเมื่อคืนที่ผ่านมาการประกวดรอบ prelim ค่ะ ตั้งแต่เที่ยงคืนครึ่งจนถึงตี 3หลายคนนั่งดู
อืม
บอกว่าเป็นคืนวันศุกร์
ค่ะ
ดูเพลินๆ
ค่ะ
ดูได้
<chuckles>
ตื่นหรือยังคะอ้าวนี่เป็นภาพนะคะจากการประกวด Miss Universe 2021 จากอิสราเอลค่ะและเมื่อคืนที่ผ่านมา #Anchilee และ #RealSizeBeauty ติดเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งด้วยนะคะสำหรับตัวแทนของไทยค่ะคุณ Anchilee Scott Kamish เนี่ยอวดโฉมใน 4 ชุดด้วยกันมีชุดราตรีสั้นราตรียาวนี่เป็นราตรียาวนะคะมีชุดว่ายน้ำเมื่อสักครู่นี้สีแดงๆเนี่ยนะคะและชุดประจำชาติ
ค่ะ อ่า
ชุดประจำชาติเนี่ยคือเขามีชื่อชุดนะคะมาแล้วชุดนางคาด
ค่ะ อ่า โอ้โห
ได้รับแรงบันดาลใจจากมวยคาดเชือกของไทยนั่นเอง หลายคนบอกโดนใจโดนใจแฟนนางงามบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเท่
ค่ะ
ปกติเราจะชมว่าสวย
ใช่
หุ่นด
แต่อันีนี้แบบดูมาดแบบเท่เลยอ่ะ
ลักษณะเหมือนนักกีฬาแอนชิลีเขาเป็นนักกีฬาอยู่ด้วยนะคะโดยเฉพาะตอนที่แอนชิลีพูดแนะนำตัวว่ามาจากประเทศไทยชาวเน็ตบอกว่าช็อตนี้แหละ
ใช่ค่ะ อุ้ย ขนลุกจริงดิฉันรอฟังพอฟังปุ๊บขนตั้งนี่ขนตั้งเลย
เอาฟังอีกสักรอบค่ะ
And Anchilee Scott Kemmis, Thailand.
เป็นคำพูดหรือว่าเป็นประโยคสั้นๆที่มีคน cover เยอะมากใน TikTok และเธอก็ วนมาอีกแล้วนะคะสำหรับกระแสแอนชิลีสกอตแคมิสไทยแลนด์เนี่ยเชื่อว่าจะมีไปอีกยาวเลยนะคะ
ค่ะ
ภาษาวัยรุ่นเขาบอกว่าช็อตนี้ได้ใจแม่นะคะชาวเน็ตหลายคนคอมเมนต์เลยบอกว่าน้องแอนนี่แหละฉายแววมีความมั่นใจสวยสดใส ปังสมว่าที่ Miss Universe คนใหม่โอ้โหบอกอย่างนั้นเลยนะเดี๋ยวบอกมงสามมาแน่นอนแม้จะมีบางกลุ่มเสียงแตกมองนะคะบอกว่าคือลักษณะ
ค่ะ
โดยเฉพาะชุดราตรีสีทองที่แอนชิลีใส่เธอบอกว่าดูเจ้าเนื้อไปนิดนึงนะ
ค่ะ
พูดถึงชุด
มันสะท้อนแสงมันเลยดูขยายอะนะคะ
ใช่ใช่ มันเป็นเงาเงาด้วยนะคะใครจะว่ายังไงก็ช่างค่ะแต่ในโลกโซเชียลมีเดียก็มีการแชร์คลิปส้มมะพยากรณ์
อืม
ส้มมะพยากรณ์เนี่ยไม่ได้เป็นลักษณะของสายนางงามมาดูว่าชุดไหนดีหรือไม่ดีนะ
ค่ะ
มาเป็นลักษณะถอดไพ่ยิปซีค่ะเอาว่ายังไงบ้างคะ
อ๋อ
ต่อให้ทำไม่ดีขนาดไหนอะไรยังไงเขาจิ้มไว้แล้ว แล้วเตรียมตัวเซอร์ไพรส์สำหรับนางงามจากประเทศไทยแลนด์ได้เลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีลางสังหรณ์ดี เซนส์ดี เพราะฉะนั้นรอฟังข่าวดีจากน้องแอนชิลีนะจ๊ะ ปีนี้มันอาจจะเป็นปีของไทยแลนด์หรือเปล่า ฝากไว้ให้คิด ไพ่ใบนี้เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ไม่คาดฝัน ก็ขอให้มันเป็นข่าวดีสำหรับไทยแลนด์
เขาแบบฟันถึงขนาดว่าอาจจะติด top three เลยนะ
อ๋อ
โอ้
เอาติดตาม
ไพ่ว่าอย่างนี้นะ
เช้าวันจันทร์นะคะโดยประมาณนะคะประมาณ
ค่ะ
7 โมงของเช้าวันจันทร์ตื่นเช้าสักหน่อยมาเชียร์ให้กำลังใจแอนชิลี
สวัสดีค่ะ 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 มื้อนี้คุณครูคนสวยสิมาบอกว่า คุณครูกินหยังจัง สวยค่ะ จังสวยค่ะ กิน ปลาแดกเด้อค่ะเด้อปลาแดกค่ะปลาแดกบ้านเฮากินละสวยค่ะเชียร์แอนชิลีเด้อแอนชิลีเด้อค่ะเด้อแอนชิลี รักนะจุ๊บจุ๊บ